ฮัลโหลฮัลเลจะแบบผัดแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้องด้านหน้าด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาค่ะจะแบบมานำเสนอเมนูแซ่บๆนัวๆสู่พี่สู่น้องเมืองคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเอาเคล็ดลับอาหารการกินมาฝากตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้เด็ดดวงเลิศสแมนแตนค่ะพี่น้องค่ะมีผู้ใดมากินก๋วยเตี๋ยวแห้งคือแจงเจแววบ่พี่น้องมีสูตรดีสูตรลัดสูตรง่ายๆมาฝากตอนพี่ตอนน้องค่ะคันผู้ใดบ่สะดวกมากินมาซิมมาแซ่บกับเจแววก็เอาไปเฮ็ดอยู่ครัวเรือนกินก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะก่อนอื่นเจแววก็มาเตรียมน้ำยำก่อนเนาะใส่ผงนัวลงไปค่ะพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่ก็คือบ่แซ่บเลยเกลือป่นจักน้อยเทลงไปค่ะซีอิ๊วขาวซ้อนหนึ่งซอสฝาเขียวซ้อนหนึ่งซีอิ๊วดำซ้อนหนึ่งค่ะพี่น้องซอสหอยซ้อนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะคาดบ่ได้ลืมบ่ได้เลยคือน้ำตาลทรายเทลงไปค่ะตามรสที่เฮามักเลยซอสพริกซ้อนเคิงค่ะพี่น้องน้ำส้มสายชูซ้อนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะตามรสที่เฮาชอบผู้ใดมักส้มใส่ส้มผู้ใดมักหวานใส่หวานเด้อพี่น้องปักพริกผงเทลงไปค่ะคันบ้านใดมีบักพริกเผาแห้งดีแห้งเลิศแห้งแซ่บค่ะพี่น้องเทลงไปตามรสที่เฮาชอบเลยมักเผ็ดใส่เผ็ดกินเผ็ดบ่ได้อย่าใส่หลายเนาะหลังจากนั้นจะมาเตรียมน้ำยำคนโคเลโคเลให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ปะพักไว้มาเจียวกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะตามมันเป็นเป็นสีแรกๆตั้งกระทะไว้เอาใส่กระทะเลยค่ะพี่น้องค่ะเจียวให้มันหอมๆหุยๆทีนี้ก็ตักพักไว้รอให้มันเย็นจักน้อยค่อยเทกากหมูใส่ลงไปค่ะพี่น้องค่ะจะแบบว่าได้เจียวเองค่ะเอาแบบสะดวกสบายเฮาเนาะซื้อมาสิบบาทเทบึ้มลงไปเลยพี่น้องคนเซาจักน้อยเข้ากันดีๆใส่ได้คือกันเด้อพี่น้องค่ะเอาไปจะคลุกเส้นเฮาค่ะพี่น้องค่ะตั้งกระทะบาดทีเนี่ยใกล้สิเสร็จใกล้สิเรียบร้อยใกล้สิพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพอน้ำมันฮ้อนจะแบบกระเทเส้นเล็กลงไปค่ะเอาพอที่เฮากินเด้อพี่น้องคันลวกหลายมันสิอืดมันสิไข่มันสิกินบ่เบิดเด้พี่น้องค่ะมาลวกใหม่ก็ได้รอบหน้าเนาะพี่น้องค่ะอุปกรณ์ก็สิเป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนนี่แหละค่ะพี่น้องหาได้ง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะบ่ได้มีกระสอนลวกคือจังเพิ่นเนาะลวกไปจักน้อยอยากให้แน่ใจว่าเส้นสุกบ่กระจับเบิงกระบีบเบิงก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยแล้วจะแบบกระเทลงไปในน้ำยำค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างเส้นกับน้ำยำที่เราปรุงไว้เนาะปรุงตามรสที่เราชอบแซ่บเรียบร้อยแล้วค่อยใส่เส้นเด้อเทลงไปคนซาวจักน้อยมาทีนี้ก็ปะพักไว้จักหน่อยก่อนค่ะบ่ต้องย่านมันอืดค่ะพี่น้องค่ะคันมันอืดก็สิพอดีกันนั่นล่ะค่ะหลังจากนั้นค่อยมาลวกผักผักจะแบบก็สิใส่คะน้าเนาะปาดหั่นซอยเทลงไปค่ะลวกผักเรียบร้อยแล้วก็เอาลูกชิ้นใส่หมูใส่คันผู้ใดอยากใส่ตับอยากใส่เครื่องในอันอื่นใส่ได้เลยค่ะอันนั้นก็แซ่บคือกันลวกจุ่มๆซาวๆจักหน่อยพอมันสุกเรียบร้อยแล้วก็เทปื้มลงไปในเส้นค่ะพี่น้องค่ะตามด้วยผักหอมรวมค่ะพี่น้องจะแบบก็จะใส่ต้นหอมผักชีใบเลื่อยผักหอมป้อมหวานสะลงไปคาดบ่ได้ก็คือกระเทียมเจียวเนาะเทลงไปพร้อมกากเจียวค่ะพี่น้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องค่ะมากินมาซิมาแซ่บกับเจ๊แววจ้า
ก่อน บา ค่ะ